สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่อ้ายแสนพาพี่น้องมาเก็บบักถั่วไปตำครับ เก็บบักถั่วอยู่นาไปตำพี่น้อง ตามมาเบิ่งเลยพี่น้อง ถั่วปลูกไว้ปลอดสารพิษพี่น้อง นำท่งนำท่า บ่อึดกินอึดอยากอะ อีสานบ้านเฮา บ่อึดกินอึดอยาก อีสานบ้านเฮาอุดมสมบูรณ์พี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ก็แวะมาเยี่ยมมายามกันเด้อพี่น้องเด้อ อุดมสมบูรณ์ ปลูกถั่วปีถั่วพุ่ม เก็บสดๆ ไปตำพี่น้อง ถั่วปีพี่น้อง ถั่วปีบ้านเฮา ตำแซ่บตั๊ว ตำใส่บักกอกเท่านั้น ตำใส่บักกอกแซ่บพี่น้อง เอาไปตำสวย